ณ เมืองสุพรรณบุรี กล่าวถึงครอบครัวสามครอบครัว คือครอบครัวของขุนไกรพลพ่าย มีลูกชายชื่อพลายแก้ว ครอบครัวของขุนศรีวิชัย เศรษฐีใหญ่มีลูกชายชื่อขุนช้างซึ่งหัวล้านมาตั้งแต่กำเนิด
และครอบครัวที่สามของพันศรโยธา เป็นพ่อค้า มีลูกสาวโฉมงามชื่อ พิมพิลาไลย
เมื่อพลายแก้วอายุได้สิบห้าปี ก็บวชเรียนที่วัดป่าเลไลยก์ มีให้เทศน์มหาชาติ เณรพลายแก้วเทศน์กัณฑ์มัทรี นางพิมพิลาไลยเลื่อมใสมาก จนต้องถวายผ้าแพร ทั้งสองเกิดความชอบพอกัน ต่อมาเณรพลายแก้วก็สึก และให้นางทองประศรีมาสู่ขอนางพิมพิลาไลยและแต่งงานกัน ต่อมาสมเด็จพระพันวัสสาแต่งตั้งให้พลายแก้วเป็นแม่ทัพไปรบกับเมืองเชียงใหม่ หลังจากรบกับเมืองเชียงใหม่และได้รับชัยชนะ ได้นางลาวทองมาเป็นเมียอีกหนึ่งคน ส่วนนางพิมพิลาไลยเมื่อสามีไปทัพได้ไม่นานก็ป่วยหนัก จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นนางวันทอง ขุนช้างทำอุบายหลอกว่าพลายแก้วตายแล้ว นางศรีประจันจึงบังคับให้นางวันทองแต่งงานกับขุนช้าง เมื่อพลายแก้วกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาและได้บรรดาศักดิ์เป็นขุนแผนแสนสะท้าน นางวันทองก็เห็นขุนแผนพาภรรยาใหม่มาด้วย ก็ด่าทอนางลาวทองและลืมตัวพูดก้าวร้าวกับขุนแผน ทำให้ขุนแผนโมโหพานางลาวทองไปอยู่ที่กาญจนบุรี ส่วนนางวันทองก็ตกเป็นภรรยาของขุนช้างอย่างจำใจ ขุนแผนคิดถึงนางวันทองจึงลอบเข้าไปพบนางนอนคู่เตียงอยู่กับขุนช้าง หลังจากนั้นขุนแผนก็ได้ลักพาตัวนางวันทองออกมาจากบ้านของขุนช้างและพาไปอยู่อาศัยด้วยกันที่ป่าอย่างยากลำบาก
อาศัยอยู่ด้วยกันในป่าได้ไม่นานนางวันทองก็ตั้งท้อง พอขุนช้างได้รู้ข่าว ขุนช้างก็มาลักพาตัวกลับไปและขุนแผนก็ได้คำสั่งให้ติดคุก
ขุนช้างโกรธมากจึงได้เข้าถวายฎีกาต่อสมเด็จพระพันวัสสา ก็ทรงพิโรธโกรธมากที่ไม่จบสิ้นเสียที จึงเรียกทุกคนมาพบแล้วตรัสถามนางวันทองว่าอยากอยู่กับใคร
นางวันทองเลือกไม่ได้ พระพันวัสสาจึงตรัสชื่อนางว่านางสองใจ และมีคำสั่งให้นำตัวนางไปประหาร